อ่อมปูนี่ก็อ่อมปูพี่น้อง นี่ก็นึ่งปลาแซลมอน แซ่บๆ นำกัน นี่ก็ตำซั่ว ทอดไก่ ทอดไก่แซ่บๆ ทั้งตัวทั้งตัวนะ แซ่บนำกัน หิวแล้ว หิวแล้ว สุกไป สุกไปหาที่แค่เดินๆ นี่ คือบ่ลงไปอีกนึง หิว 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 เอาไปเก็บมาแล้วเขาก็
สอนมาในน้ำจัดการเลย สดปูสดหยัง
แซ่บจ้ะ สวยมากกับจ้ะ อุ่นกินของเก่า บ่อุ่นแล้วมันก็คาตู้ หวานก็บ่พอปานใดวะ ตำบักหุ่ง
อ๋อ เปิดแล้วเนาะ อื้อหือ ยอด
แซ่บสุดยอด ครับ
พอแล้วบ่
อ่อมปู เนื้อปลาที่เขาเฮ็ดขายนี่เขาสิบ่มีก้างเลยบ่
อิหยัง
เนื้อปลาที่
แม่น เขาเฮ็ดอันนั้นแล้ว
เขาหยอกก้างมันออก
เขาตัดเป็นแผ่น ก็อาจจะคือปลานิลล่ะ เขาอึ้งให้แล้วเขาไปเฮ็ดเขาก็แผ่ออกดี ก็บ่ติด
อ๋อ ก็กรอบอยู่ ทอดไก่
ฮะ
ทอดไก่กรอบอยู่
ใส่ขนมเส้นก็แซ่บ ตำตัวนั้นมันแห้งโพด
ใส่น้ำกระเทียมดอง ตอนน้ำกระเทียมดอง มันสิเพิ่นมาเรื่องเนี่ย ซุมื้อบ้านงานเนี่ยใส่แต่น้ำกระเทียมดองแล้ว เขาก็ใส่น้ำบักขามแล้วซุมื้อ เขาใส่น้ำกระเทียมดอง น้ำบักขามมันสดชีวิต ลืมซื้อจักขวดนะจ๊ะ น้ำกระเทียมดอง
ไปก็มีเหรอ ไปตลาดเช้ามันสิหนึ่งสิถือสองมันสิสด
บ้านเฮามันเสีย บ้านเฮามันสิกว่าจะ 12 มัน
12 มันก็มาโดน มันก็สด นั่งร้านไก่ร้านนี้หยังมันก็ตั้งไว้มันโดน อยากได้สดตลาด
ว่าเป็นไงนะ น่าเกลียด